นักล่าเงินหยวนทั้งหลายสาวสาวลาวทั้งหลายที่อยากได้เงินหยวนเนาะสั่งกิโลขายบ่ตตางกับซัดเนาะซื้อขายกันคือซัดมาถึงจุดนี้แล้วคนลาวเริ่มตระหนักและสิ้นหวังตอกับการมาคองอำนาจเงินหยวนจากเท่าเกจีนที่เหตุเอาชาวลาวตกเป็นเยื่อกันทั่วบ้านทั่วเมืองเทมยินยอมทึกขายด้วยหลายหุบแบบเพื่อเลกมากับเศษเงินของพวกจีนเทาซึ่งตอกกับข่าวนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่น่าเศร้าใจในปัจจุบัน เมื่อเฮาอิงตามการรายงานล่าสุดจากโซโปโปโลาวที่กำลังกลายเป็นกระแซดามาอย่างนักนวงหลังจากได้มีไลฟ์ซื้อในลาวมีการเซคิปวิดีโอพร้อมทางเขียนคำอธิบายว่าเท่าแกจีนมาสร้างเอาน้ำนักของเศร้าลาวโดยคิดไล่ซาโลโตนึงเซนกิปหรือประมาณ150บาท ซึ่งในภาพวิดีโอแมนปรากฏให้เห็นชาวลาวจำนวนหลายคนกำลังมีการเปลี่ยนกันติดสร้างน้ำหนักกันเถืละคนโดยมีไยจีนกำลังถ่ายวิดีโอพร้อมทางบรรยายและเว้ากับบรรดาชาวลาวเป็นภาษาจีนและหลังจากที่วิดีโอดังกล่าวให้ทึกเพอยเพลยออกมาก็เหตุเอาคนลาวจำนวนหลายเถึ่งกับสะเทือนใจและสงสัยว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือบ่ โดยก็ได้มีคนเลาวออกมาไปภาษาจีนที่นุ่งจีนได้เว้ากับสาวลาวว่าโบมีคําว่า่า่เขามีเตวาว่าลองติดน้ำนักเบิงว่าไทยจักโลกแล้วก็มีการทำว่าตามความคิดของผู้หยิงยังยากต้ยอีกหรือยากจอยลงซึ่งเป็นลักษณะยกหรือลิ้นกิ่มเตจังได้ก็ตามต่อกับคลิปวิดีโอเหตุการณ์แบบนี้ก็ถือว่านับมือเริ่มมีมาลลยขึ้น ย้อนการมางคงกุ้มคนจีนที่ต้องการซาวลาวเพื่อมาท่ายทำคอนทตนเพื่อให้คนจีนบึงดังที่พวกเขาเคยมีการรายงานมาแล้วในระยะที่ผ่านมาแต่แนวใดก็ตามในแต่ละครั้งก็ปรากฏว่าซาวลาวเหลา่านี้แม้นเกือบจะเห็นดีและยินยอมให้จีนเฮ็ดย่างกอได้เพื่อวังเลขกกับเงินหยวนเนื่องจากในปัจจุบันคนรุ่นใหม่ในโซโปโป,โปโลาวเริ่มหมดทางเลือกย้อนสภาพเศรษฐกิจของครอบครัว ที่ได้รับพลกระทบจากไทยเงินเฟ้อค่าครงซีบสูงค่าแห่งตอมเฮ็ดให้นักเฮียนโบเฮียนโตแล้วเ็ดให้พวกเข้าเลือกวิธีที่คิดว่าได้เงินไวที่สุดโดยโบคำหนึ่งเทิงพนที่จะตามมาโดยงานนี้ก็เอินได้ว่ามีคนลาวหลยคนออกมาแสดงความคิดเห็นแบบสินบ้นวังและเพื่ออียกว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นดังคอมเมนต์เลกได้กล่าวว่าเข้ามาจอบอบอยซื้อเอาลูก พ่อแม่บางคนก็บ่มีสันสัตยานความเป็นพ่อแม่และบ่มีความหู้สึกเลยว่าเข้าเอาลูกไปเฮ็ดยังเดยกตัวย่างเ่ามงทื่อฮีผู้สายแตงเอาลูกสาวแล้วจะไปยูนำผู้สายเลยซําซื้อพุนละขันเทียบใส่แตยังมา้าสู่พ่อแม่ได้แตกสิคิดคือกันตีจีนแตงไปกสิคือกันโดยบ่มู้ความจริงว่าเข้าเอาไปแล้วซิเป็นแนวใดบางคนลักใายฮอดลูกโดยที่ลูกบ่มู้ยังเลย แบบนี้แมนซัวสุดโบมียังเทียบคนลาวทัดมาน่าเศร้าใจที่สุดเลยเหตุการณ์แบบนี้แม่น่าเป็นห่วงน้องๆที่ทัศนคติและอุดมการยังบกว้างที่ตกเป็นเงื้อข้องพวกใจบาคอมเมนต์ต่อมาเนีพอเมเข้าเป็นคนทรงเสริมเด็ททำตัวคือสินค้าแล้วเข้าก็โตอบสนองเจ้าด้วยการใจเศร้าซ้ำน้อยก็ซินค้าคงดีเบาจินคือกัน ต่อมาคนลาวบอกว่าแนวเข้าเสียเงินซื้อแล้วเข้าก็มีสิทธิจะเฮ็ดยังก็ได้ในเมื่อเจ้าพอใจในสิ่งที่เจ้าเฮ็ดโดยโบคิดเทงพ้นที่จะตามมาบอกได้เลยเงินที่ได้กลับมาแมนมาพร้อมความอับอายใครยหนะ้าคอมเมนต์ต่อมาถ้าแมนความจริงถื่ว่าผู้เศร้าลาวทือเข้าดูทุกนักคุณคาของผู้หยิงลาวมีเพียงเตซัมนี่ซั้นบบถ้าแมนความจริง องค์การสหพันธ์เมญิงลาวควรเบิ่งคืนเดือทานสหพันธ์เมญิงบ้านอำนาจการปกครองบ้านควรเบิ่งคืนเดือทานอย่าปล่อยให้คนตังชาตมา้ังซื้อผู้ยิงลาวเหมือนดังคนเวียดฮาเละซื้อมาคอมเมนต์ทัดมาแมนเทบอคันแมนความจริงคือเป็นตาเศร้าใจหนอมันเห็นคนลาวเป็นยังแล้วคนลาวเฮาควรเหตตามมันบ่และคนลาวอีกคนกล่าวว่าคือว่าค่ายทึกเท ซีมควายยังโลลเซนซีเซนห้าละแต่อันนี้เศร้างามดีเลิศแต่มีเพียงโหลซามเซนกิฟแบบนี้พักส่วนเกี่ยวข้องต้องกวดกาดวนคอมเมนต์ต่อมาถ้าคืออยู่ไทยคนจีนโบรลอดแน่นอนประเทศไทยมีพวกสหพันธ์ปกป้องม่หญิงและเด็กมาจัดการและนอกจากนี้ก็ยังมีนุ่มหลาวที่เอินไดวาเทิงกับคงคืน ผมมีการออกมาอัคดคลิปฝากเตือนทึงเม่ยิงลาวบบให้ลงไล่ไปกับเงินยวนถ้าโบยาก,กายเป็นเนื้อของพวกจีนเท่าเหล่านี้ดังที่เพื่อนได้กล่าวว่าดราม่าสาวลาวก็ทอแก่จีนซื้อขายกันกิโลหนึ่งสามแสนโบตั้งอย่างกับซัดร,ราคาซํากาแฟนตัวหนึ่งหลังจากนั้นมีคลิปลดค่อยสีบอกให้พวกเจ้าหู้เด้อนักล่าเงินยวนทั้งหลายสาวสาว,ล,วลาวทั้งหลายที่อยากได้เงินยวนเนาะมันโบแมนคลิปลด มันเป็นคลิปที่เขาตั้งเจตนาและเจ้ายินยอมให้เขาถ่ายเพราะหับเงินเขาไปแล้วเห็นอยู่ทั้งหั่ว่าเขาถือกล้องมาก็ยังย้อมให้เขาถ่ายเขาเอาเจ้าไปถ่ายหนังเพื่อสร้างรายได้เนาะไปปล่อยลงอินเทอร์เน็ตเพื่อหาเงินเนาะและวันนี้ชีวาให้เดียงสาหู้ทั้งหู้ว่าเขาจับกล้องมาแล้วเนาะเจ้าคิดเบิ่งสมองพวกเจ้าทั้งหลายค่อยฟากเตือนนักล่าเงินหยวนเ้อะสั่งกิโลขายบ่ต่างกับสั์เนาะซื้อขายกันคือสัต์เขากะใส้งานเจอนบัต่ตังกับสัว์ดอกใส่งานคือสั์เนาะ เขาอยากเอาอย่างไม่ยัดก็ยัดเขาอยากให้เจ้าเฮ็ดอย่างก็เฮ็ดอยากเอาไม้เขาหลามยัดก็ได้อยากเอาซากเขาเบื่อยัดก็ยาเขาเพราะเขาซื้อเจ้าแล้วเนาะเจ้าย้อมขายสักสี่ความเป็นคนไปแล้วเนาะอย่ามาเฮียกห้องเขาบ่สนใจดอกว่าเจ้าสีเฮียกห้องความเป็นคนจากเขาขอความเห็นใจนะเขาเห็นเจ้านะในสายตาของเขาบ่ต่างอย่างก็หมาตัวหนึ่งเท่านั้นแหละจือไ้เลยคันอยากลมคนจีนนะให้มันมาแต่งมาขอถึกต้องตามกฎหมายจือเอาสาวนี่ แล้วคืนไปฟังคลิปใหม่เด้อค่อยบบได้เปรียบเทียบค่อยบบแมนค้นเปรียบเทียบสาวลาวสม,มูสม,มาค้นจีนที่เขามาซื้อสาวลาวเป็นกิโลฮะนะเขาเนมส้สาวลาวเป็นคนบ่ซื้อคนซื้อเป็นกิโลซะบะในสายตาคนจีนกุ้มที่บบดีพวกนี้นะเขาเนมส้สาวลาวนะเพราตงจากสัดนะเขาจะตบจะตีก็ได้จะเฮ็ดท่ารุณนก็นได้เอาไปทายคลิปประจานบางคนไหลน้ำฟอองลองมาแบบบบมีลมหายใจนะเขาเห็นเป็นคนบอลเนาะนั้น เขาบบได้เหตุเป็นคนเลยถ้าเขาเหตุแล้วนั้นเจ้าโชคดีแล้วที่ได้ผัวจีนที่รวยเลยหักเจ้าเนาะเจ้าโชคดีคนที่เขาบบโชคดีคือเจ้ามันมีหลายค่อยเพียงแต่ออกมาเตือนทุกเงินมันมีคาเบิดที่ค่อยบอกว่าฝากบอกถึงพวกนักล่าเงินหยวนทั้งหลายให้ระวังโตในเด้อกันย้อนแล้วนี้ค่อยออกมาเตือนถ้าโชคดีคือเจ้าไปนักล่าเงินหยวนโชคดีคือเจ้าเจ้าก็โชคดีแล้วแต่คนที่มันโชคสวยหันเด้มันบบได้ฮอดเงิน แถมยังบได้ฮอดชีวิตกลับคืนมาผู้ที่เสียใจที่สุดแม่นพ่อแม่นแม่แมนบอคอยว่าให้เจ้าคิดคืนใหม่ค่อยบ่เคยดูถูกเ้อผูยิงเป็นแพทย์แม่ค่อยเข้าใจภัยที่ผิดพลาดได้กลายเป็นนางเอกเอวี A ไปแล้วยาสุดทออยาชุดถอยยาสุขิดสัน้นเนาะยาสุขิดสั้นดันให้มันสุดเปลี่ยนความผิดพลาดเป็นโอกาสสร้างความรวยกลายเป็นนางเอกเอวี A v แถวหน้าของเมืองเล้าไปเลยไรสดตังกลองเลยเนาะสร้างคุ้มลับหาเงินไปเลยเพราะยังหน้าเจ้ามันโซยูโซเชียลอยู่แล้ว ห้านขายบริการทั่วไปมันก็มีราคาลักแสนแต่เจ้ายอมเอาเงินราคาสิบล้านเพื่อให้เขาทายเจ้าก็งูุโตอยู่แล้วเนาะย่าสุคิดว่าตัวเองให้เดียงสาเพราะตัวเองตัดสินใจไปแล้วดันให้มันสุดเนะาะบัดนี้ค่อยชีเว่าเรื่องคนจีนเอาเมียเล้านะคนจีนที่เอาเมียเล้านะส่วนหลายเป็นพวกพอค่าเขามาตั้งรักปักฐานเพื่อความสะดวกในการซื้อดินนะซื้อรถและการดาเนินธุรกิจเนาะ เขาจึงค่อยเอาเมียลาวแต่ส่วนใหญ่เขามีเมียาอายุจีนอยู่แล้วแล้วค่อยสีเว้าเรื่องของคนจีนที่มาแต่งเอาคนเราไปเกิดลูกอยยุจีนเนาะค่านิยมของคนจีนก็คือเขาต้องการทักษาเสื้อสายพงพันธ์ที่เป็นคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกฎหมายประเทศจีนอนะหนึ่งครอบครัวสามารถมีลูกได้เพียงแต่หนึ่งคนแล้วความจําเป็นอย่างที่เขาอยากได้ลูกกับคนเราให้คืดเอาจากประสบการณ์ตัวจริงมูของเมียค่อย่าดองสามิล้านสมัยตะกี้เห็นหน้าลูกเพียงแต่สามเดือนผู้เป็นแม่ถึอขายต่อเนาะ